สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ครับเราก็จะมา นำเสนอโครงงานที่มีชื่อว่าระบบขับเคลื่อนมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสนะครับหรือว่า Single Phase Induction Motor Drive นะครับโดยผมนะครับนายพันธวิศ ชีวะพันธ์นะครับรหัสนักศึกษา ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามหกแปด ครับ
ผมนะครับนายอาร์ฟาซต์ ยานยานะครับ รหัส ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกหกหนึ่ง นะครับ
โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคือดรมงคลแซ่เจียครับผมเรามาดูที่มาและความสำคัญของโครงงานนะครับ ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสนี้ครับเราจะใช้มอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสนะครับซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างมากนะครับเพราะว่ามีราคาที่ต่ำกว่ามอเตอร์ชนิดอื่นๆนะครับแล้วก็มีความทนทานสูงรวมไปถึงการบำรุงรักษานะครับง่ายนะครับแล้วก็ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับมีการ มีการใช้มอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสนี้นะครับอยู่มากนะครับก็คือตู้เย็นพัดลมเครื่องปรับอากาศเครื่องซักผ้ารวมไปถึงเครื่องปั่นน้ำผลไม้ครับซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นเราจึงเล็งเห็นความสำคัญนี้ครับโดยเราจะครับจะใช้วงจรอินเวอร์เตอร์นะครับมา ควบคุม แรงดันแล้วก็ความถี่นะครับโดย การปรับการ modulate ความกว้างของเพลานะครับโดยนำไปขับเคลื่อนมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสนี้ครับผม โดยเราจะใช้ Arduino นะครับเป็นตัวควบคุมนั่นเองครับผม ขอบเขตของโครงงานนี้ครับเราก็จะออกแบบนะครับแล้วก็สร้างวงจรอินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อมาขับเคลื่อนมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสนี้ครับรวมไปถึงการเขียนโปรแกรม Arduino นะครับเพื่อควบคุมแรงดันและก็ความถี่นะครับเรามาดู block diagram กันดีกว่าครับ จาก block diagram นะครับเราก็จะเห็นว่า ใช้ไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี ครับผ่านวงจร bridge rectifier นะครับ ซึ่งเปลี่ยนจาก เอ ซี เป็น ดี ซี ครับผมผ่านฟิลเตอร์ครับกรองสัญญาณนะครับให้เรียบนะครับแล้วก็นำ สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ เขียนโดยบอร์ด Arduino นะครับมาขับ gate driver นะครับที่วงจรอินเวอร์เตอร์ครับผม ทำให้นำไปขับมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสนี้ได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะ ปรับความเร็วของเซ็นเซอร์นะครับเอ้ยวัดวัดความเร็วนะครับโดยใช้เซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็แสดงผลที่ แอล ซี ดี ครับผมเรามาดูผลการทดลองกันดีกว่าครับ จากการทดลองที่ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์จนถึง สิบ เฮิรตซ์นะครับเราก็จะได้กราฟความสัมพันธ์ระหว่างแรงดันแล้วก็ความถี่ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับโดยกราฟ แรงดันแล้วก็ความถี่นะครับจะเป็น linear ครับโดยนี้ครับเป็นรูปวงจรนะครับที่เรา ได้ศึกษาและออกแบบมาครับผมมาดูของจริงกันดีกว่าครับ
โอเคครับ อันนี้นะครับคือวงจรที่เราศึกษาค้นคว้าแล้วก็ออกแบบนะครับ โดย ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของ control นะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของ power นะครับ ทีนี้ส่วน control นะครับ เราใช้หม้อแปลงสามตัวนะครับ พิกัดก็คือ ยี่สิบสี่ ศูนย์ ยี่สิบสี่ นะครับ มาเข้า เป็น input นะครับของ supply บวกลบสิบห้าโวลต์นะครับ โดยเราเอา supply เนี่ยไปเลี้ยง พี แอล พี gate drive นะครับ โอเค อันนี้นะครับคือ supply ห้าโวลต์นะครับนำไปเลี้ยง dead time สองตัวนะครับ แล้วก็นำไปเลี้ยง inverting นะครับ โดย dead time เนี่ยหน้าที่ก็คือป้องกันไม่ให้ MOSFET นะครับที่กิ่งเดียวกัน on พร้อมกันนะครับ เวลาหน่วงก็คือ สิบ microsec นะครับ ทีนี้ inverting นะครับก็คือกลับเฟส สัญญาณจากศูนย์เป็นหนึ่งจากหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ โอเคครับ ส่วนนี้นะครับเป็นส่วน ที แอล พี gate drive นะครับทำหน้าที่ขับ gate MOSFET ครับ โอเค เอ่อ เราจะ วงจรนี้ครับคือเราจะรับไฟบ้านนะครับ มาเข้าทาง input ของวงจร rectifier นะครับ แล้วก็แปลงออกมาเป็น ดี ซี นะครับ พิกัดก็คือ สามร้อยสิบ วี ดี ซี นะครับ ไปเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ เอ่อเพื่อแปลงไฟจาก ดี ซี เป็น เอ ซี นะครับ โดยเราต่อเราต่อ MOSFET เป็น H bridge นะครับ แล้วก็เรามีส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของ output นะครับ จ่ายจ่ายโหลดให้กับให้กับมอเตอร์นะครับ โดยเราโดยโดยเรามีพิกัดก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ วัตต์ สอง แอมป์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ส่วนนี้นะครับเป็นเป็นบอร์ดนะครับ เราจะสร้างสัญญาณ มา trig ที่ขา gate ของ MOSFET นะครับ แล้วก็เรามีเซ็นเซอร์นะครับ รับค่ามานะครับ มาเข้าที่บอร์ด แล้วก็โชว์ความเร็วผ่านจอ แอล ซี ดี นะครับ โอเค ทีนี้เรามาลองกันดีกว่า
ครับ ก็เราก็จะทำการปรับแรงดันนะครับจาก ศูนย์ โวลต์นะครับ ไปจนถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ โดยตรงนี้นะครับก็ มิเตอร์ตรงนี้ก็เป็นไฟ ดี ซี ครับที่ออกจาก rectifier ครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นขั้วโหลดนะครับ เป็น เอ ซี ครับผม ก็นี่มอเตอร์เริ่มหมุนประมาณ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ เอ ซี อ่าเราจะปรับเป็นถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม เอ ซี นี่ก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ครับ แล้วก็ สามร้อยสิบ โวลต์นะครับ ดี ซี ครับผม
โอเคครับ อันนี้นะครับที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับจากสูตร N เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ F ส่วน P นะครับ เราจะได้ความเร็วเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาป้อนความเร็วนะครับ ป้อนความเร็ว หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ โอเคนะครับ จะเห็นได้ว่าความเร็วมอเตอร์เนี่ย ตอนนี้นะครับหมุนที่ความเร็วประมาณ หนึ่งสี่เก้าสาม นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อาร์ พี เอ็ม ครับ แล้วก็มาดูสัญญาณนะครับ อันนี้ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของสัญญาณที่ผมวัดที่ขั้วของมอเตอร์นะครับ จะเห็นได้ว่าความถี่เนี่ย ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แรงดัน สองร้อยยี่สิบ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ จะเห็นได้ว่าลูกคลื่นเนี่ยเป็นเป็นไซน์นะครับ ก็คือจะมี จะมีไซน์ดูดีๆจะเป็นไซน์นะครับ ทีนี้ความความกว้างของเขานะครับจะไม่เท่ากัน เพราะว่าเราเราเราต้องการให้ค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นไซน์นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาลองที่ความถี่ ยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ครับ เมื่อคิดจากสูตรจะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ โอเคครับ จะเห็นได้ว่าความเร็วเนี่ยมันหมุนช้าลงนะครับ ตอนนี้วัดได้เท่ากับ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง อาร์ พี เอ็ม นะครับ จะเห็นได้ว่าความถี่เนี่ยลดเหลือ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ โอเคครับ ทีนี้เราจะปรับ จะปรับที่ความถี่ สิบ เฮิรตซ์นะครับ จากสูตรก็จะได้ สามร้อย อาร์ พี เอ็ม นะครับ โอเค มาลองกันเลย ใส่ สามร้อย นะครับ จะเห็นได้ว่าความเร็วเนี่ยหมุนช้ามากนะครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์วัดได้ สองร้อยแปดสิบสี่ อาร์ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็แรงดันที่ขั้วมอเตอร์นะครับ ตอนนี้วัดได้ สิบ เฮิรตซ์นะครับ วี อาร์ เอ็ม เอส ประมาณ เก้าสิบสอง นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ความกว้างของสี่เหลี่ยมเนี่ยค่อนข้างจะคงที่แล้ว มอเตอร์หมุนช้าแล้ว แล้วก็เราเราต้องการที่จะปรับ V และ F นะครับ ลดลงแบบมีอัตราส่วนนะครับ เพื่อที่ต้องการจะให้ฟลักซ์ฟลักซ์ในแม่เหล็กครับ คงที่ไม่ให้เกิดการอิ่มตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองปรับที่ความถี่ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์นะครับ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์ครับ ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็สังเกตครับว่ามันหมุนเร็วขึ้นไหม โอเคครับ แล้วก็จะปรับขึ้นนะครับ ไปที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ เร็วมากเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะลองที่ความถี่ประมาณ สิบสาม เฮิรตซ์นะครับ ก็คือจากสูตรก็จะได้ประมาณ สามร้อยหกสิบห้า อาร์ พี เอ็ม นะครับ จะเห็นได้ว่ามันหมุนช้านะครับ ช้าลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับขึ้นไปนะครับ ที่ไฟบ้าน ก็คือที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็หมุนได้ประมาณ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ
ครับก็นี่ครับก็เป็นระบบขับเคลื่อนมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสนะครับที่ผมนะครับอยากจะให้ผู้คนที่สนใจนะครับได้รับรู้ถึงการทำงานนะครับแล้วก็วงจรต่างๆนะครับของเอ่อระบบขับเคลื่อนเหนี่ยวนำหนึ่งเฟสนี้ครับผมแล้วก็วันนี้เราสองคนก็ต้องเอ่อขอจบการนำเสนอโครงงานเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ